สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะพบกับอ้ออีกครั้งนะคะในการอ่านวิเคราะห์หน้าไพ่ Oracle นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะอ้อก็จะใช้ Oracle สำรับนี้นะคะ Oracle of Shadows and Light นะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็น เวอร์ชันเก่านะคะ เวอร์ชันใหม่เขาก็จะเป็นของ Blue Angel นะคะ จะเป็นสำรับแบบนี้นะคะ มาทีนี้ทำไมอ้อ เวอร์ชันเนี้ยที่อ้อหยิบ เวอร์ชันทั้งสองนะคะ เพียงแค่ว่าหน้าปกเนี่ยเขาเปลี่ยนไปแค่นั้นเอง แต่ว่าเนื้อหาภายในเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะคะ ซึ่งนะคะสำหรับOracle สำรับนี้นะคะ จะเป็นชุดไพ่ที่เกี่ยวกับการดึงเอาตัวตนหรือด้านมืดเหมาะสำหรับการใช้ในการทำ shadow work นะคะ shadow work ก็คือการ ดึงเอาตัวตนที่ซ่อนอยู่นะคะ หรือเป็นเงาของเรานะคะ ออกมานะคะ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ซึ่งการเข้าใจตัวเองเนี่ยนำพาไปสู่การเยียวยาจิตใจตนเอง หรือทำให้ตัวเองนะคะ เข้าใจตนเอง เพื่อให้เรานะคะ สามารถใช้ชีวิตไปได้อย่างมีความสุขอย่างเข้าใจตัวเอง นะคะ เอาต่อมานะ <laughs> มาเข้าเรื่องนะคะธีมไพ่ของ Oracle ชุดนี้นะคะ Shadow and Light เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการ ดึงเอาตัวตนนะคะ ที่ซ่อนอยู่ออกมานะคะ โดยคอนเซปต์นี้ก็คือ จะเป็นเหมือนกับตัวตนฉากหน้านะคะ ที่เราอยู่บนโลกใบนี้เราก็จะมีหน้ากากหรือตัวตนหนึ่งนะคะ ที่เรา ใช้ในการแสดงออกหรือมีความปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ แต่ตัวตนภายในก็เป็นตัวตนอีกตัวตนหนึ่งที่อยู่กับเรานะคะ ดังนั้นตัวตนเนี่ยจะเป็นตัวตนที่ซ่อนอยู่นะคะ บางคนอาจจะรู้ละ บางคนอาจจะไม่รู้ หรือบางคนรู้ แต่ไม่สามารถที่จะรับตัวตนที่ซ่อน ของตัวเองได้ เข้าใจไหมคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าตัวตนที่ซ่อนอยู่ของเขาเนี่ย นะคะ มันเหมือนกับเป็นตัวตนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อสังคมนะคะ เขารู้ว่าเขาไม่ชอบตัวตนนี้ เขาก็จะเริ่มปิดเริ่มลบล้างนะคะ แต่บางคนเขาก็ยอมรับนะคะ ซึ่ง บางคนเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวตนของเขารู้สึกแปลกแยกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แปลกประหลาดไม่เหมือนคนอื่นนะคะ หรือไม่เข้าพวกนะคะ ดังนั้นนะคะ ไพ่สำรับนี้นะคะ จะออกแบบมาเพื่อให้ เพื่อนๆที่อ่านไพ่เนี่ยนะคะ เข้าใจ ตัวตนลึกๆของเรานะคะ หรือเข้าใจมุมมองต่างๆ ให้กว้างขึ้นนะคะ โดยอ้อจะจับไพ่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ซึ่ง จะเป็นไพ่หมายเลข 8 นะคะ ซึ่งจะเป็น Grumpy Red Fairy นะคะ จะเป็นนางฟ้า นางฟ้าสีแดงหน้าบูดบึ้งนะคะทำหน้าบึ้งทำไมถึงทำหน้าบึ้งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ซึ่ง นางฟ้าสีแดงหน้าบูดเนี่ยกรัมบี้เนี่ยนะคะกรัมบี้ในเนื้อหาไพ่เนี่ยเขาบอกว่า นางฟ้ากรัมบี้เนี่ยเหนื่อยกับการถูกตัดสินจากคนอื่นมาก เพราะว่าคนอื่นรอบข้างเนี่ยพูดเอาแต่พูดตลอดเลยว่าเธอน่ะดูไม่มีความสุขนะ ดูแบบดูไม่ enjoy life เลยดูไม่แบบ ทำไมเธอดูไม่มีความสุขหรือไม่ happy เลยดูจากเขานะคะ ดูจากเธอนะคะที่หน้าบูดนะคะทำไมล่ะทำไมเธอถึงหน้าบูด การที่เธอหน้าบูดหมายความว่าเธอไม่มีความสุขนี่คือการตัดสินจากคนรอบข้างแล้วทั้งที่เธอก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า ตัวเองทุกข์ทรมานแต่อย่างใดเพียงแค่ว่าเธอหน้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ เธอก็ต้องมารับสิ่งที่คนรอบข้างบอกให้เธอนะคะ ลองเปลี่ยนมุมมองความคิดซิเผื่อเธอจะแบบว่า enjoy มากขึ้น เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัว นะคะ เพราะว่า คนอื่นเนี่ยมองว่าเธอนะคะ เป็นคนหน้าบูดใช่ไหมเป็นคนขี้โวยวาย แล้วก็ชอบแต่งตัวแนวพังยิ้มยาก แล้วชอบอยู่เงียบๆอีกต่างหากไม่สังคมนะคะ แต่เธอถึงเธอจะเป็นอย่างนั้น เธอก็ไม่เคยไปก่อกวนคนอื่นเลยนะ แล้วทำไมคนอื่นถึงมายุ่งกับเธอ เธอไม่เข้าใจนะคะ ซึ่ง นางฟ้ากรัมบี้หน้าบูดเนี่ยนะคะ อยากจะบอกว่าฉันต้องการเป็นตัวฉันที่เป็นอิสระ โดยไม่ต้องมีใครมาคอยกำกับ ฉันชอบที่จะแตกต่าง ฉันจะเป็นแบบนี้ เว้นแต่ว่าฉันอยากจะเปลี่ยนของฉันเอง ฉันก็จะเปลี่ยนนะคะ ไม่ต้องมาบอกให้ฉันเปลี่ยน ถ้าฉันอยากเปลี่ยน ฉันเปลี่ยนเอง นะคะ หยุดวุ่นวายกับฉันเสียที อย่ามาคิดว่าคุณจะจัดการกับฉันได้ คุณจะควบคุมฉันได้ บังคับหรือว่าสั่งสอนให้ฉันเป็นอย่างที่คุณอยากจะให้เป็นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะทำไมถึงเกิดแบบนี้นะคะ ในการวิเคราะห์หน้าไพ่เนี่ยนะคะ บทสรุปเนี่ยเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ในโลกของเรานี้นะคะ เพื่อความอยู่รอดเนี่ย พวกเราต่างต้องปรับตัวให้อยู่รอดถูกไหมคะ ซึ่งในการปรับตัวให้อยู่รอดเนี่ยต่างคนต่างที่มานะคะ ต่างพ่อต่างแม่นะคะ มีความแตกต่างกันอยู่แล้วในตัวนะคะ ดังนั้นจึงมีกฎเกณฑ์มากมาย หรือข้อจำกัดมากมาย รูปแบบมากมายนะคะ บนโลกใบนี้นะคะ ให้เราทุกคนเนี่ยสามารถอยู่ ร่วมกันได้อย่างสงบสุขอย่างมีความสุขเนาะ แต่พอมัน มีมากกว่านั้นเนี่ย เนื่องจากคนเนี่ยเขาจะมีความคิดเขามีมุมมองใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยเขาก็จะอาจจะมีมุมมองว่าทำแบบนี้สิดี ทำแบบนี้สิไม่ดี เห็นแบบเขาแต่งตัวแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเขาเหมือนจะเป็นคนไม่ดีก็มาบอกให้เขาแต่งตัวแบบนี้สิอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันเริ่มที่จะ กำหนดกฎเกณฑ์มากจนเกินไปจนยิบย่อยนะคะ จนเหมือนกับให้คนเป็นแบบ เขาเรียกว่าสังคมนิยมเป็นแบบ ทำตัวให้เหมือนเหมือนกัน ทั้งที่ทุกคนต่างมีความแตกต่างถูกไหมคะ ดังนั้นนะคะ ทุกคนที่อยู่ บนโลกเนี่ย นะคะ ทุกคนที่อยู่ในสังคมเนี่ย นะคะ เมื่อเห็นกัมซี่เนี่ย กัมปี้เนี่ยที่เขาไม่ได้รู้สึกที่ว่า เขาเป็นอิสระ เขาเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วเขาเหมือนกับประพฤติตามรูปแบบประเพณีไม่เหมือนเพื่อน หรือว่าเขาไม่ได้แบบว่า ไม่มีความคิดอะไรที่เหมือนคนกลุ่มใหญ่ที่เขาคิดกันเนี่ย เป็นอิสระแล้วเขาก็ไม่ได้แคร์สังคมเนี่ย เขารู้สึกว่า จะบอกว่าอิจฉาก็ไม่ใช่ เขารู้สึกว่าคนคนนี้ คุณอาจเข้าใจอารมณ์ไหมว่ามันเหมือนกับว่าคนคนนี้ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ ทำไมไม่ทำหน้าดีๆ ทำไมไม่ทำหน้าตาสุภาพ หน้าตาอ่อนโยน ทำไมต้องทำหน้าบึ้ง ประมาณนี้นะคะ แล้ว ในใจลึกๆเนี่ยเขาก็ รู้สึกเก็บกดนะคะว่า ฉันก็อยากหน้าบึ้งเหมือนกันนะบางครั้งนะ ฉันก็ไม่ได้อยากหน้าบึ้งตลอดหรอกนะ แต่ว่าฉันก็อยากแบบระเบิดอารมณ์บ้าง แต่ฉันก็ทำไม่ได้ มันมีเขาเรียกว่ามันมีความคอนฟ lict ในตัวนะคะว่า ยังไงมันก็เลยทำให้ หลายๆคนเนี่ยรู้สึกไม่พอใจไม่โอเค ที่จะเห็นคนอื่นนะคะ ที่เขาแบบเขาหลุดกรอบไป นะคะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> เหมือนกล่าวยาวมากนะคะ ดังนั้นในเนี้ย นะคะ เขาถึงบอกว่าคุณจะเป็นตัวของตัวเองก็เป็นไปเถอะถ้าคุณไม่ได้ไปขัดต่อกฎหมายศีลธรรมอะไรมาก อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนคนอื่นก็เป็นมุมมองของคนอื่นนะคะ ไม่ได้เป็นมุมมองของคุณ ดังนั้นคุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณมีอิสระที่จะเป็นที่จะทำที่จะพูดจะคิดจะวิจารณ์นะคะ แต่ทั้งใดทั้งนั้นนะคะ ก็อยู่ในข้อของกฎหมายแล้วก็ศีลธรรม จริยธรรมมนุษยธรรมด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขนะคะ พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ